สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิม วันนี้นี่ผมกลับมาจากอังกฤษแล้วนะครับ กลับมาที่เมืองไทยก็ยังมาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากจะติดตามคอนเทนต์ Blues Today แบบนี้ทุกวันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ก็ย้ำนะฮะว่าใครอยากได้ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจครับ มีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าครับ บอกว่าเชลซีออกมายืนยันว่าเอดูอาร์เมนดี้เนี่ย ผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลเข้ารับการผ่าตัดที่นิ้วครับ หลังจากนิ้วหักในระหว่างการฝึกซ้อม แต่ยังไม่เปิดเผยว่าเมนดี้จะต้องพักนานขนาดไหนนะครับ ขณะเดียวกันครับ ไอ จี ส่วนตัวของนักเตะครับ เมนดี้พูดถึงการผ่าตัดที่นิ้วครับ เขาบอกโชคไม่ดีเลยที่ผมต้องเข้ารับการผ่าตัด เนื่องจากได้รับบาดเจ็บในสัปดาห์นี้ ผมจะทำงานอย่างหนักและกลับมาอย่างที่แข็งแรงกว่าเดิม ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจข้อความเข้ามาให้นะครับ อันนี้เป็นข้อความจากเอดูอาร์เมนดี้นะครับ ขณะเดียวกันครับก็ ทางรูเบน รอฟตัสชีกแล้วก็เบนชิเวลเนี่ยยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย โดยมีการซ้อมเดี่ยวแบบเบาๆอยู่ในเวลานี้ ในขณะที่กาเบรียล ซาโลนีนาและก็เบอร์นัวบาดิชิลเนี่ยมีส่วนร่วมกับการซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่เมื่อวานครับเป็นวันที่เชลซีได้มีการประกาศคว้าตัวผู้เล่นหลายคนเลยนะครับ คนแรกก็คือการคว้าตัวดาบิดดาโตรโฟฟาน่าครับกองหน้าดาวรุ่งของทีมโมมาร่วมทีมครับ โดยนักเตะเนี่ยเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับ ก็สโมสรเนี่ยออกมาแถลงการยืนยันคว้าตัว โฟฟาน่าว่าแม้ว่าโฟฟาน่าอายุยังน้อยครับ แต่ก็มีสถิติการยิงประตูที่น่าประทับใจ โดยมีส่วนร่วมถึง สามสิบสี่ ประตูจากการลงเล่น หกสิบห้า นัดให้กับโมนะครับ แล้วก็ยิง ยี่สิบสี่ ประตูแล้วก็ทำไป สิบ แอสซิสต์ นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมจากศูนย์ฝึก อามาดูเดียโล ฟุตบอลอะคาเดมี่ในบ้านเกิดนะครับ เขาเพิ่งได้ลงเล่นตัวจริงกับทีมชาติไอวอรี่โคสต์เมื่อเร็วๆนี้ หลังจากเคยเดบิวต์กับทีมชาติไปเมื่อ สาม ปีก่อน นี่คือส่วนผสมของความเร็ว ทักษะและความแข็งแกร่งในแบบชาวไอวอรี่โคสต์ซึ่งทำให้เขาเป็นกองหน้าที่มีความหลากหลาย ทั้งการยิงประตู และเชี่ยวชาญการเก็บบอลในแดนหน้า เพื่อรับมือกับความกดดันได้ดี ขอต้อนรับสู่เชลซีนะครับ ขณะเดียวกันโฟฟาน่าก็พูดถึงการย้ายมาร่วมทีมเชลซีครับเขาบอกสวัสดีแฟนๆที่รักครับผมมาแล้วผมมาถึงเรียบร้อยดีและมีความสุขมากที่ได้เซ็นสัญญากับสโมสรในฝันของผมเจอกันที่สนามนะครับทุกคนนะฮะอันนี้เป็นข้อความจากโฟฟาน่าที่พูดถึงแฟนบอลนะครับขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้เชลซีเนี่ยก็มีการประกาศการคว้าตัวอังเดรซานโตสนักเตะของทีมวอสโกดากาม่ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันครับด้วยค่าตัวประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านยูโรนะครับถ้าใครเห็นเมื่อวานตอนที่ผมอยู่อังกฤษนะครับผมนี่มีโอกาสได้เจอกับอังเดรซานโตสตัวเป็นๆเลยแต่ว่าได้ถ่ายมาแค่นิดเดียวครับเนื่องจาก ทางฝั่งของกาดหรือว่าตำรวจเนี่ยก็พยายามกันครับไม่ให้ไม่ให้ถ่ายเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เรียบร้อยนะสำหรับอังเดรซานโตสนะครับซึ่งซานโตสพูดถึงการย้ายมาร่วมทีมเชลซีครับเขาบอกนี่เป็นโอกาสครั้งใหญ่มากๆของตัวเขานะครับที่นี่คือสโมสรใหญ่ที่เล่นอยู่ในลีกอย่าง Premier League ดังนั้นเนี่ยผมจึงรู้สึกตื่นเต้นมากๆผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานเนี่ยก็มีการประกาศเบอร์อย่างเป็นทางการนะครับก็กาเบรียลซาโลนีน่าจะสวมเสื้อหมายเลขสามสิบหกให้กับเชลซีขณะที่โบโดเบเดชิลเนี่ยจะสวมเสื้อหมายเลขสี่แล้วก็ดาบิดดาโตรโฟฟาน่าเนี่ยจะสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนข่าวเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมครับเมื่อวานนี้ฟุตเมอร์คาโต้ครับรายงานว่า เชลซีกำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเอ็นโกโลกองเต้คืบหน้าไปมากแล้วครับโดยพวกเขาเสนอสัญญาที่ให้ค่าแรงน้อยลงกว่าเดิมแต่จะไปเพิ่มส่วนที่เป็นโบนัสจากการลงสนามแทนก็คืออาจจะลงสนาม จำนวนนัดเท่านี้ก็จะได้เงินลักษณะแบบนั้นนะซึ่งนักเตะจะได้รับสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นสัญญายาวสามปีหรือสัญญาสองปีบวกกับออปชั่นขยายไปสิบสองเดือนโดยตอนนี้คาดกันว่ากองเต้เนี่ยนะต้องการใช้ชีวิตในลอนดอนต่อไปและพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ขณะที่ Daily Mail ครับรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยตกเป็นข่าวกับมิไฮโลมูดริชมาสักพักแล้วครับแต่โดนปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้นในราคาห้าสิบสองล้านปอนด์นะครับแล้วก็หกสิบสองล้านปอนด์นะฮะเนื่องจากชัคตาร์โดเนตประเมินมูลค่านักเตะไว้ที่แปดสิบแปดล้านปอนด์เลยครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้เชลซีต้องการความแน่ใจว่านักเตะ มีความต้องการที่จะย้ายมาเล่นกับสโมสรก่อนที่จะทำการยื่นข้อเสนอแข่งกับอาร์เซนอลนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะลงเอยที่ไหนนะสำหรับมิไฮโลมูดิชนะครับโอ้ก็ยังไม่ค่อยเห็นฟอร์มเท่าไหร่ส่วนใหญ่อยู่ใน YouTube ครับซึ่งใน YouTube เนี่ยก็เก่งทุกคนนะครับ นอกจากนี้ครับ ซี บี เอส Sport รายงานว่าชัคตาพยายามให้เกิดการแย่งตัวมูดิชระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลเนี่ยไม่คิดจะทุ่มเงินแข่งด้วยครับแม้ต้องการได้ตัวนักเตะก็จริงแต่อาร์เซนอลพร้อมถอนตัวหากการเจรจาไม่คืบหน้านะครับ ส่วนฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานว่าเข้าใจว่าเชลซีเนี่ยตอนนี้ได้เปิดการเจรจาในดีลของมาคัสตูรามในเดือนมกราคมนี้ครับโดยกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ใน list ของทีมใหญ่หลายทีมเพราะเขาจะเป็นฟรีเอเย่นในเดือนมิถุนายนเชลซีกำลังสอบถามถึงเงื่อนไขต่างๆครับถ้าต้องการคว้าตัวมาในเดือนมกราคมนี้เลยโดยตูรามเนี่ยจะใช้เวลาพิจารณาทางเลือกทั้งหมดที่เขามีนะครับ ส่วนฝั่งของสปอร์ตวันครับสื่อในเยอรมันรายงานว่ายูโซฟามูโกโก้และดอร์ทมุนด์จะเจรจาสัญญาใหม่กันอีกครั้งในสัปดาห์นี้เนื่องจากสัญญาปัจจุบันของนักเตะกำลังจะหมดลงในหลังจากจบฤดูกาลและนักเตะเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอจากดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านี้ที่ยื่นค่าเหนื่อยประมาณสามล้านยูโรต่อปีบวกโบนัสท่ามกลางการจับตามองของเชลซีแล้วก็บาร์เซโลนานะครับ ก็ดีลนี้นี่ ยังเงียบอยู่นะสำหรับมูโกโก้แล้วก็ดูหายไปสักพักแล้วนะฮะไม่รู้ว่าเชลซีเอาดาบิดดาโตรโฟฟาน่าก็อาจจะไม่เอามูโกโก้ก็เป็นไปได้นะครับส่วน ซี บี เอส Sport ครับรายงานว่าเชลซียังจับตาดูมอยเซสไคเซโดและมองถึงความเป็นไปได้ทั้งการดึงตัวในเดือนมกราคมและในช่วงซัมเมอร์และแกรมพอตเตอร์เองต้องการร่วมงานกับศิษย์เก่ารายนี้อีกครั้งนะครับ ก็เป็นข่าวจาก ซี บี เอส Sport นะสำหรับดีลของมอยเซสไคเซโดขณะที่เมโทรครับรายงานว่าพอบาร์เบอร์ครับ ซี อี โอ ของไบรตันเนี่ยออกมาขู่เชลซีและลิเวอร์พูลครับว่าถ้าต้องการมอยเซสไคเซโดไปร่วมทีมต้องจ่ายค่าตัวระดับมหาศาลเท่านั้นนะครับ ฝั่งของเดียเลติกก็รายงานครับโรเบโตเดชาบี้เนี่ยเตือนเลโดทอสซาว่าเขาอยากเห็นนักเตะทุ่มเทมากกว่านี้หลังจากเขาตัดสินใจ drop นักเตะท่ามกลางข่าวว่าเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลสนใจดึงนักเตะรายนี้ไปเสริมทัพนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะอาจจะหายไปหลายวันครับเพราะว่าช่วงเวลา timing ลอนดอนกับเอ่อเมืองไทยเนี่ยมันคนละเวลากันเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเช้าของบ้านเรานี่มันเป็นดึกที่นู่นผมเลยอัปเดตข่าวไม่ไหวแต่ว่าหลังจากวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับฝากทุกท่านติดตามคอนเทนต์การไปเที่ยวอังกฤษด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในไลฟ์มีแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ